เลือกซื้อบ้านเพราะลมตีหน้ามีอยู่จริง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันที่เราตัดสินใจจะซื้อบ้านก็คือตระเวนหาหลายโครงการในราชบุรีคิดว่ายังไงก็คงซื้อกับโครงการแน่นอนเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ทำเลที่ตั้งหลายโครงการที่เข้าไปดูจะรู้สึกร้อนๆแล้วก็กระสับกระส่ายความรู้สึกรู้เลยว่าไม่ใช่อาจเป็นเพราะหน้าร้อนไม่แน่ใจพอก้าวเข้าไปในบ้านตัวอย่างของโครงการที่เลือกซื้อ
ค่ะ เพราะ ด้วย หลาย ใน หรือ แต่
ลมตีหน้าแล้วรู้สึกเย็นสบายมาก
ซื้อ
แล้วก็มองหน้ากันสามคนว่าคงใช่แล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะเป็นบ้านชั้นเดียว เราเลยบอกเขาว่าถ้าเกิดขึ้นบ้านสองชั้นแล้วให้ติดต่อมาด้วย เหตุการณ์ผ่านไปอีกหลายเดือนค่ะ จนวันที่มาดูอีกรอบก็คือเขาขึ้นเป็นโค้งๆแบบนี้แล้วเราสามคนมาดูตอนค่ำๆก็ตัดสินใจซื้อเลยเป็นรูปแรกที่ถ่ายไว้ค่ะ
คือ แล้ว นี่
จนตอนนี้ก็คือบ้านใกล้เสร็จแล้วจริงๆฝ้ายไม่เคยคิดเลยนะว่าจะซื้อบ้าน
จริง
แต่มีจุดหนึ่งที่คิดได้ว่าทุกวันนี้อยู่บ้านพักข้าราชการค่ะ
แต่
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เราจะไปอยู่ที่ไหน เพราะบ้านจริงๆของเราอะค่ะจะอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองจะกลับแค่เสาร์อาทิตย์
เพราะ
ก็คิดถึงอนาคตเนาะเราก็ตัดสินใจซื้อเลยขอบคุณสำหรับคำยินดีมากๆค่ะที่ทุกคนคอมเมนต์กันมาก็จะบอกว่าเราไม่ได้ซื้อสดค่ะผ่อนกับธนาคารเป็นภาระที่หนักหน่วงอยู่
ก็ แต่ ก็ถือ
วันที่ได้โฉนดก็คงเป็นวันที่พวกเราดีใจกันจริงๆ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆค่ะ
จริง